ครับมา มาให้ดูยันม่าเล็กกันครับตัวนี้ สาม ที เอ็น หกสาม สิบสอง แรงครับผม สภาพเดิมๆครับไม่แกะไม่เปิดนะตอนลูกค้าจะได้เครื่องหล่อๆสวยๆขาวๆท่อขาวๆครับโอ้โหสภาพนี่ไปใช้กันยาวๆไปเลยนะครับนี่ สวยๆหล่อๆไป เนี่ยเหมือนเดิมอะถ้าเห็นอย่างเงี้ยคือทางร้านเราจะผ่านน้ำให้ทุกตัวอย่างเงี้ยนี่ผ่านน้ำจะต้องมาน้ำมันเครื่องน้ำอย่าให้ขาดใช้ยาวๆไปเอาฟังเสียงเลย โอ้ เสียงเพราะนะ อ่าเสียงนี่เข้าหูเลยหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนนะเราจะเร่งเครื่องเราต้อง ดูก่อน โอ้ข้างในขาวแวบเลย น้ำมันก็ขึ้นไวเนอะดูดิโอ้น้ำมันแวบเลยน้ำมันใหม่กิ๊บเลย ยอดเลยครับ แต่เวลาเราส่งเราจะถ่ายน้ำมันออกนะ ลูกค้าอย่าลืมไปเติมน้ำมันเครื่องอย่าเติมน้ำนะฟังเสียง โอ้ ยกหน่อยยกหน่อยเดี๋ยวลองไม้หน่อย อ่าเอาฟังเสียง ยอดครับ เร่งดีครับโอ้ว้าวนี่ท่อระบาย ไม่ต้องถามหาไม่ไอไม่หลวม โอเค ไป ตัวนี้มีขาดับ นี่ ดูกำมนา กำมนาโดดดึมๆแรงอัดดิ้นดึกๆแจ๋วครับ